สวัสดีครับเจอกันอีกวิดีโอหนึ่งหรือว่าคลิปหนึ่งนะครับในส่วนของการ หัดเล่นพิณหรือว่าแบ่งปันนะครับที่ผมถนัดก็คือการแบ่งปันเล็กๆน้อยๆที่เราพอมีความรู้นะครับ คิดยังได้หรือว่ามีความรู้เล็กๆน้อยๆหรือได้ยังไม่ดีๆกับมาแบ่งปันกันที่เก่านะครับสวัสดีทุกอาจารย์เลยนะครับ สำหรับจากพี่หน้าไม้ของเรา เล่นเล่นอยากเล่นไหลแต่ว่าเราบ่สามารถที่ขยับนิ้วได้หลายเกินไปนะครับบ่สามารถขยับนิ้วแบบสลับซับซ้อนได้กะมาลองวิธีนี้เบิ่งนะครับวิธีที่ผมจะเอามาแบ่งปันกันในส่วนของการไหลสั้นๆนะครับสิไหลจากตรงนี้ครับตรงโดสุดนี่นะครับ โดแล้วก็ลงมาหาโดนี่นะครับจริงๆมันก็ไหลลงไปหอดพุ่นละแต่ว่าถ้าเอาสั้นๆก่อนนะครับแต่ว่าขั้นผม ลงโน้ตบ่ได้นะครับ หรือลงโน้ตได้ผมสิลงไปนะครับแต่ว่าขั้นลงลงโน้ตบ่ได้ผมจะเสียให้เสียซาให้เบิ่งนะครับมันที่มีสองวิธีการหัดนะครับ ผมใส่วิธีการหัดแบบบ่ต้อง บ่ต้องสลับสายนะก็คือเล่นแต่สายหนึ่งอย่างเดียว กับวิธีที่สองก็คือสลับเอาสายสองมาสลับนะครับลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งวิธีการไหลแบบนี้ว่าสิได้สิถึกใจบ่นะครับสำหรับคนที่บ่ทันได้เป็นอีหลีก็มาลองเบิ่งนำกันนะครับเพื่อว่าสิเป็นประโยชน์นะครับ ผมสิเล่นแบบนี้ครับ เอาสำเนียงก่อนกันแล้วกันนะครับ อันนี้คือคือที่จริงมันก็มาต่ออย่างอื่นแต่ว่าผมให้สุดแค่นี้นะครับมันจะสิบ่ได้ยากหลายที่จริงมันก็บ่ยากดอกเวลาเขาเล่นไวแต่ว่าสำหรับญาติพี่น้องใหม่ของเรานี่ก็คิดว่ามันมันก็สิสลับซับซ้อนในเรื่องของโน้ตอยู่นะครับ อ่านี่คือวิธีแรกนะครับก็คือเล่นเพียวๆไปเลยครับ โดนะครับโด โด หรือ อันนี้คือไปไปต่อยอดกันเอาเองในส่วนที่มันเกินไปนะครับแต่ว่าผมก็สิแนะนำมันแค่นี้เพราะว่ามันจะสิบ่ได้ยาวเกินไปสำหรับญาติพี่น้องใหม่สิมาหัดมันจะหัดง่ายนะครับอ่ะผมสิเรียนซาเบิ่งนี้คือวิธีแรกนะครับที่ผมเรียน วิธีแรกอ่าก็คือบ่ต้องมีสายสองสลับนะครับสายสองสลับก็คือสายลา สายเปล่านะครับอ่าวิธีแรกครับ อาจารย์เบิ่งนิ้วกันแล้วกันนะครับคันผมเบิ่งลงโน้ตบ่ทันเพราะว่าการท่องโน้ตมันก็ค่อนข้างลำบากสักนิดนึงนะครับอาจารย์ลองเบิ่งครับ อ่ากดกดโดซอนไว้นะครับ แล้วก็ดีดแล้วก็ ตบมาที่ลา แล้วก็ นะครับ มาที่โด นะครับ จักเทียก็ได้ครับ แต่จริงๆกับประมาณสองเทียสองเทียนะครับอาจารย์ประมาณสองเทียพ่อนะครับ นะครับกลับไปแล้วครับมันเลื่อนลงไปที่มีนะครับ จากที่นิ้วซี่เขาอยู่บนนี่เขาก็เลื่อนมาที่มี เอาไหมครับ เอาซาๆไปเรื่อยก่อนแล้วกันนะครับอาจารย์เบิ้งนิ้วนะครับสังเกตเบิ้งตัวนี้นะมันสิสลับลงไปเรื่อยครับ มันสิเลื่อนลงไปเรื่อยจังซี่นะครับมันสิเลื่อนลงไปพอเลื่อนไปปุ๊บนิ้วนี่ก็จะตามไปเรื่อยมันเป็นบล็อกเป็นบล็อกลงไปนะครับ ไปอ่าลองมั้งครับ น่าคือเล่นว่า ประมาณนี้ครับคือตรงเนี้ยเฮากะเฮากะต่อยอดเอาเองแต่ว่าในส่วนที่เล่นเนี่ยมันสิประมาณนี้นะครับแต่ว่าอาจารย์สิสลับจักเทื่อก็ได้ เนี่ยมันสิเล่นประมาณนี้ครับแต่ว่าเฮามาฝึกกันกะแค่บ่กี่รอบมันจะสิง่ายขึ้นนะครับอีกเทื่อนึงครับสุดท้ายวิธีแรกสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาต่อวิธีที่สองกันนะครับ เริ่มครับ ชัดอยู่เนาะครับอาจารย์ นะครับให้มันชัดๆนิดนึงครับ ไป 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 อ่าแค่นี้เองนะครับเอาวิธีที่สองครับอ่าวิธีแรกไปแล้วเนาะครับเนาะ กันนาสีท่านอยู่นะครับท่านว่าท่านกับล่อง อ่าถอยมาเบิ่งนะครับถอยมาเบิ่งก็ได้นะครับถอยเบิ่งย่ำๆอ่าวิธีที่สองก็คือเล่นแบบเก่า แบบเก่าแต่ว่าถ้ามีสายสองเปล่าหรือว่าขั้นคีย์ A minor อันนี้คุณเคยกันอยู่นะครับคีย์ A minor คือมีลามีนะครับสลับกันไปนะครับ น่ะนี่คือวิธีที่สองมันก็จะเฮ็ดให้กังวานขึ้นเพราะว่า สายสองเปล่าเนี่ยมันหนึ่งมันจะมีประโยชน์หลายหลายส่วนนะครับอย่างที่ผมเคยเฮ็ดคลิปไปนะครับก็คือหนึ่งมันคอยคุมจังหวะนะครับตึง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 นี่มันเป็นตัวคุมจังหวะอ่าที่ดีเลยนะครับสำหรับคนที่ อ่าเล่นพิณใหม่ๆก็พยายามใส่สายสองเป็นการคุมจังหวะนะครับตึงไม่ได้คุมจังหวะคล้ายๆเสียงกลองครับตึงตึงคล้ายๆเบสนั่นแหละนะครับบาดนี้วิธีอ่าสายสองเปล่าก็คือประการต่อมาก็คือเฮ็ดให้ ฟังละมวลหรืออรรถรสมีอรรถรสในการฟังประมาณนี้นะครับถือว่ามีอรรถรสมวลเบื้องว่างกังวานก็คือสายสองเป็นตัวคุ้มมันก็เลยเฮ็ดกันกังวานนะครับ นั่นว่านี่นะครับอ่ามาเบิ่งวิธีการศึกษานะครับมาหันทิศทำเนียงให้เบิ่งหน่อยเนาะครับอาจารย์ไปลองเบิ่งนะครับไปลองเล่นเบิ่งอ้าวมาลองเบิ่งครับวิธีการ ใส่เติมโน้ตอีกตัวหนึ่งก็คือสายสองเปล่าก็คือลานะครับหรือว่าคีย์อื่นก็เป็นสายเป็นโน้ตอื่นไป ใส่คำว่าสายสองเปล่ามันง่ายสุดนะครับลาเอ้ยสายสองเปล่านะครับ ที่ที่เก่าทุกประการครับซ่อมแบบเก่าได้แล้วจะมาซ่อมแบบนี้นะครับ พอตึงไป แล้วก็ตึงเลยสายสองเปล่าเลย สายสองเปล่าสลับไปเลย อืมประมาณนี้ครับ อีกเส้นหนึ่งครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ กังวานในบอเอาลองกังวานมันครับ ตึง อ่าสุดท้ายครับสมมติว่า นะมันจะมาประมาณนี้นะครับแต่ว่าอาจารย์สิลงไปเลยก็ได้ อืมก็ลงไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าในส่วนที่กลับไปกลับมาก็มาเล่นลูกเล่นมันนี่นะครับที่อาจารย์มันสอนในกลุ่มหรือว่าใน จุดต่างๆที่มันสอนตัวนี้ก็เอามาเล่นกลับไปกลับมา บวกกับความสามารถของเราที่เข้าไปนะครับบวกกับประสบการณ์ที่เราเคยเล่นเอามาบวกกับตรงนี้นะครับแต่ว่าผมมาแบ่งปันในส่วนที่ผมพอเล่นได้ก็คือตรงนี้นะครับมาหานี่ อ่ะอาจารย์ก็ลองไปพิจารณาแล้วก็ลองไปเล่นเบิ่งนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับอาจารย์อยากพี่น้ำไม้น้ำกันนะครับฝึกหัดน้ำกันอ่ามีอย่างดีๆกับสิมาฝากมาตอนนะคือเก่านะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ